ผมก็งงเหมือนพี่เขาคือใคร
อะไรเขา ตกใจว่าเออคือใครวะ
ใช่งงเลยใคร
เออ ใช่ไหม
ใช่ไหมดิ
ตู้ไทยโอ้ย เอาเถอะมึงตลกไปเถอะแล้วมึงรู้ ตลกไปเถอะ
มองถึงสายตาความธรรมชาติ การที่เขายืนขึ้นมา
อร่อยไหม
ฮะ
มันธรรมชาติ
อะไรยืนเพราะปวดหลัง
ป้อนแม่ป่ะ
ยังงงเลยใครเนี่ย
ยืนเพราะว่าทุกคนยืนก็เลยยืนตามกัน
ไม่ใช่ แต่ละคนไม่มีใครหันมองกันเองเลย คือจ้องมาทางนี้ แต่ถ้าจะคิดซ้อนแผนก็คือ คุณอาจจะกระซิบกันก่อนแล้วเล่นเป็นหมู่คณะ
ไม่ได้นัดกันเลย
คนคิดเยอะ
ผมค่อนข้างมีประสบการณ์กับรายการนี้พอสมควร
โดนหลอกมาทุกครั้งเลย
คุณพยายามเก็บอาการ ผมว่าคนนี้น่าจะสร้างความว้าวให้คุณก่อน พอคุณว้าวเสร็จปุ๊บคุณมาเก็บอาการ
ว้าวดิ
วิเคราะห์เก่ง
ไม่ว้าวได้ไงอะเพื่อนเขาสึกมาก่อนน่ะ
เดี๋ยวหกลูก
เขาไม่คิดว่าเขาจะร้องเพลงได้ดีขนาดนี้
มีชื่อในใจไหมพี่แจ๊ด
ยังยืนยันว่าเป็นน้ำหม่ำอยู่นะ
เดี๋ยวนะคิดว่าเป็นน้ำมัน
แต่หัวเราะอย่างนี้เปลี่ยนละ
เนี่ย
โหยากว่ะ
พิธีกร กรยโสธรไอดอลครับกัมพูชาครับและรูปของคุณปิงปอง
โคตรง่ายอ่ะ
พิธีกรเหรอ
คนเนี้ย แต่ก่อนเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงค่ะ ช่วงเนี้ยมาทางพิธีกรกับสายข่าว
เอาวิทยวัฒน์ไหม
อะไรวิทยวัฒน์คืออะไรจะมายืนเดี๋ยวนะจะมายืนควงแว่นยังไงหรือบ้า
เอาว่าเนี่ยกินข้าวแรงแล้วผม
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
ไปเป็นที่ต่างๆด้วยเป็นวิทยากร
อ่า
ให้ความรู้
บรรยาย
อาจารย์ไม้ล่ม
เอาอะไรกัน